แฟนๆตกใจเป็นห่วง เอ๊ะหลังเห็นภาพล่าสุดแอนนา หลายคนก็รู้จักเป็นกันอย่างดีสำหรับแอนนา มีชื่อเล่นว่าเจวิทาพรวัดสังนั่นเองที่ทุกคนก็คุ้นหน้าคุ้นตา แต่กับการเรียกว่าแอนนาทวีพูลนั่นเอง แม้ว่าเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้เป็นรักงานต้นสังกัดเดิมมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นแอนนาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่ไม่รู้ว่ามาก่อนที่เคยคิดสั้นแต่หยุดยาซึมเศร้าเอง แต่ทำร้ายตัวเอง ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่เริ่มกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง ที่ออกมาเล่าถึงเพราะว่ามันก็ผ่านมาแล้ว และเราก็ผ่านมันได้ด้วยดี เพราะว่าจิตใจเราตอนนี้ก็เข้มแข็งแล้ว แล้วก็กลับมาทำงานได้ทุกอย่าง รับงานเยอะกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเกือบ 3 เดือนแล้ว แต่ทำงานขนาดในเคยที่หายไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังงานเยอะเหมือนเดิมมากขึ้น ล่าสุดใน IG ของเธอนั้นก็ได้เผยภาพของแอนนาหลังจากได้ออกมาเปิดใจเคยคิดสั้นนั้นทำเอาแฟนคลับต่างก็ตกใจเพราะว่าเอ๊ะดูหน้าแปลกไปนะคะ เธอโพสต์ต่อว่าบอกว่าโอ้ลูกคนแก่นั่นเองน้อยนะ แต่ปืนลมและวูบและมารับยาค่ะ จิตเวชและเดี๋ยวก็กลับไปเป็นไลฟ์สดทำงานต่อนะคะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กดคุณแอนนาหายไวๆนะจ๊ะ